พี่น้อง มาเฮ็ดลาบงัวนำกันพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากพี่น้อง อันมันมีมันเขาต้องบีบออกเลยพี่น้องมันบ่ซั่นมันสิบ่แซ่บ มามา พักเนื้อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ยากหลายว่าสิถ่ายตอนซอยเนื้อนั่นล่ะพี่น้องมันยากก็เลยบ่ได้ถ่าย เอาตอนซอยเครื่องในก็ได้ดอกพี่น้อง เขาสิเฮ็ดดิบไปก่อนเนาะแล้วเขาจะไปคั่วเนาะพี่น้องเนาะสิมาบอกวิธีปรุงนำกันพี่น้อง ข่อยก็เฮียนเฮ็ดคือกันล่ะพี่น้อง หากว่าเฮียนเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนี่แหละก็เลยมีคลิปมาให้เบิ่ง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินอัน ดิบนำเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าข่อยก็สิก้อยแล้วข่อยก็จะไปคั่วสุกๆเนาะพี่น้องข่อยก็บ่กินดิบคือกัน ซอยผักขี้ริ้วพี่น้อง งามงามไปเอาเครื่องใน นี่เขาจะได้ประมาณนี้ มีหอดเลือดน้ำเนาะพี่น้องมา เขาสิเตรียมตัวมากันพี่น้อง มีเพียเพราะว่าเขาสิไปคั่วกินนั่น ก็เลยใส่เลยเขาสิไปคั่วสุกอันกินสุกเนาะ เพียนี่เขาสิบ่ได้ไปต้มนี่เขาสิใส่ลงไปเลย ได้เพียลงไปแล้ว กินเพียเลือดสภาพ อันนี้คือบีได้พี่น้อง ใส่บีลงไปน้ำเขามาให้เท่าใดเขาใส่เท่านั้นแหละแต่ว่าเลือดนี่มันสิหลายเกินเพราะว่าเขาใส่ครึ่งกิโลนึง เขาซื้อเนื้อมาครึ่งเดียวครึ่งกิโลพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดหลายจะกินบ่เบิดเนาะ เฮ็ดแล้วเขาก็ไปคั่วนำกันเนาะพี่น้อง ใส่เลือดลงไปเด้อขอโทษขออภัยด้วยนี่ สีใจไว้เป็นตาย้านอยู่นะ พอ ไป หลังจากเขาเทเลือดใส่อันนั้นแล้วเนาะพี่น้องเขาก็จะมาซอยหอม เขาสิมาซอยหอมนำกันพี่น้อง ซอยหอมใส่หลายๆจึงแซ่บนะพี่น้อง ใส่ ผักหอมรวมเนาะรวมไปเลยเนาะพี่น้องมีผัก แขวเลื่อยแน่ต้นหอมแน่ซี่หอมแน่พี่น้อง นี่เขาใส่หลายๆมาซอยนำกันพี่น้อง อุ้ยสาวพิมพ์พาเพลินพี่น้องเอ้ยสาวเล่าวคนไกลบ้านพี่น้องสิว่าสุพี่สุน้องฟัง โทรศัพท์จอห่างหาเขาสิซ่อมได้เด้อพี่น้องคันเห็นคลิปลงมานี่กะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ YouTube สาวพิมพ์พาเพลินกลับมาแล้วพี่น้องส่องเฮ็ดกับข้าวกับ ปลาคือเก่าแล้วนะพี่น้อง เราจะมาหั่นอันนี้เนาะ หั่นหอมไปพี่น้องเอ้ย คิดว่าใส่อีกหน่อยนึงสิแซ่บ ผักแคลเวสลงไป เพราะว่า สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะมักไผมักมันเด้อ สูตรคนอื่นอาจจะเฮ็ดแบบนึงสูตรสาวพิมพ์เฮ็ดแบบนี้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พาพี่พาน้องมาคนนำกัน มาพริกผงเบิดพี่น้องเดี๋ยวไปเอามาพริกผงก่อน หั่นหอมแล้ว ไปเอาพริกผงก่อนพี่น้อง แนวกินกับมื้อนี้กันนี่ล่ะพี่น้อง มีมะเขือม่วงมะลิ้นฟ้า แล้วก็ผักพี่น้องแซ่บๆมาบัดนี้พี่น้อง มักพริกผงสาวพิมพ์เบิดพี่น้อง ก็เลยได้ปรับเป็นผงใหญ่อยู่หานมาเทไว้ เพราะว่ากินช่วงนี้เป็นแบบว่า มักกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บหั้นนะเมื่อวานนี่ก็ต้มมัน เทลงไปนำกันพี่น้อง โอ้โอ้เฮียพี่น้องเอ้ย ลมกับห้องนั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะบ้านผู้ใดลมหนาวบ่อยู่ในลมหนาวแล้วเด้อ เทแห้งบ่ได้สิจามพี่น้อง พริกแล้วพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เหี่ยซาซ่ายเลย มาบัดนี้เฮามาปรุงนำกันพี่น้องว่าเครื่องปรุงเฮาสิมีหยังแหน่ มาปูมากินข้าวเที่ยงพอดี มาใส่เกลือลงไปหน่อยนึงพี่น้อง แป้งนัวแล้วก็เกลือ ปรุงอันนี้ก็เปิดยากใส่ข้าวคั่วลงไป จาก2 ช้อนครึ่ง พริกผง กินแบบลาบหรือกินแบบก้อยสัน จ้ะ เรียบร้อย พี่น้อง คั่วแล้วพี่น้อง ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟคือกัน เป็นตากินบ่พี่น้อง ลาบข่อย ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกัน